สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ Wrapped Bitcoin ครับ หรือว่าตัว WBTC ว่ามันคืออะไรนะทำไมมันชื่อเหมือน Bitcoin จังเลยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างตัว Wrapped Bitcoin เนี่ยก็จะเป็นBitcoin ในเวอร์ชันโทเค็นนะครับที่ทำงานอยู่บนบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ ก็จะใช้มาตรฐานเป็น ERC-20 เหมือนกัน โดยเราสามารถนำเหรียญนี้เนี่ยไปใช้ในการกู้ยืมแล้วก็ทำในการ DeFi ได้นะครับ ก็ตัว WBTC เนี่ยก็ จะได้รับการสนับสนุนจาก Bitcoin นะครับในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะผ่านเครือข่ายของพ่อค้าแล้วก็ผู้ดูแลตรวจสอบโดยอัตโนมัตินะครับทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าราคาเนี่ยมันก็จะอยู่เท่ากับ Bitcoin อยู่ตลอดเวลานะครับ โดยโครงการ Wrapped Token เนี่ยซึ่งตัว WBTC เนี่ยก็เป็นโครงการร่วมกันของ 3 องค์กรนะครับ ก็จะเป็นขององค์กร BitGo Kyber Network แล้วก็ Ren นะครับ ด้วยการ Wrapping Bitcoin เนี่ยในมาตรฐาน ERC-20 เนี่ยจะทำให้ WBTC เนี่ยสามารถที่จะผสานรวมสินทรัพย์ที่มีลักษณะคล้ายกับ Bitcoin นะครับเข้ากับสภาพแวดล้อมขั้นสูงในแอปพลิเคชัน Financial Decentralized ได้นะครับ ซึ่งก็จะนำมาถึงสภาพคล่องอันมหาศาลในตลาด Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัว Wrap นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็คือเอาเหรียญเนี่ยที่มีคนเล่นหรือว่าคนนิยมอยู่แล้วเนี่ยมาทำเป็นโทเค็นนะครับที่มีมูลค่าเท่ากันเนี่ยมันก็จะต่างจาก Stable Coin ครับตรงที่ตัว Stable Coin เนี่ยจะยึดกับหลักเงิน fiat ที่เป็นเงินกระดาษของเราใช่ไหมครับ อย่างเช่นตัว USD เนี่ยส่วน Wrapped Bitcoin เนี่ยก็คือการยึดกับราคา BTC ไปเลยนะครับ แล้วทำไมเราไม่ใช้ BTC ไปเลยล่ะ เรามาใช้ตัว Wrapped Bitcoin ทำไมใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าเวลาเราใช้ตัว WBTC เนี่ยในการทำธุรกรรมเนี่ยมันก็จะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่านะครับ แล้วก็พอมันมีมาตรฐาน ERC-20 เนี่ยเราก็สามารถใช้ในระบบนิเวศของ Ethereum ได้นะครับ ก็จะมีความสะดวกมากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องความเร็วเนี่ยการ block time ของ Ethereum Blockchain เนี่ยมันก็อยู่ที่ 15 วินาทีนะ พอเทียบกับตัว BTC อ่ะที่อยู่ที่ 10 นาทีอ่ะมันก็เร็วกว่าเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าคุณอยากใช้เหรียญที่ยึดโยงกับราคา Bitcoin ไปเลยเนี่ย แต่ว่าอยากจะเอามาใช้ทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ให้มันมีความรวดเร็วมากขึ้นเนี่ย ก็ใช้เป็นตัวนี้ก็เป็นทางเลือกได้เหมือนกันนะครับ โอเค นอกจากมันจะมีการ wrap token แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะยังมีในเรื่องของ synthetic token ด้วยที่อันนั้นอ่ะก็จะยึดโยงมากับราคาหุ้นในตลาดเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ 3 แบบนะที่เห็นตอนนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ